ประโยชน์ของสระว่ายน้ำที่คุณอาจไม่เคยรู้ข้อแรกเลยก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่เพิ่มมูลค่าของตัวบ้านจากบ้านราคาสัก 20 ล้านมีสระว่ายน้ำก็ราคาเพิ่มมากขึ้น 2 เอาไว้ว่ายน้ำออกกำลังกาย 3 เอาไว้สำหรับเป็นสปา อย่างอันเนี้ยของเราเองเนี่ยเป็นสปาก็สามารถนั่งแล้วก็มานวดผ่อนคลายไปในน้ำอันนี้เป็นประโยชน์หลักๆที่ทุกคนที่ใช้ต่อมาอีกข้อหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นตามหลักฮวงจุ้ยข้อนี้สำคัญ
มันยังไงอะพี่ตั๊กเสริมฮวงจุ้ยยังไงอะพี่เรื่องสระน้ำ
ดูออฟฟิศพี่เป็นหลักเข้ามาสระว่ายน้ำอยู่ซ้ายมือนี่เห็นกระจกไหมนี่อันนี้คือกระจกฮวงจุ้ยเหมือนกันก็คือจริงๆน้ำเนี่ยเอาไว้รับทรัพย์กระจกก็ไว้รับทรัพย์เพื่อดูดทรัพย์เข้ามาอันนี้ก็คือฮวงจุ้ยดวงไฟอันนี้เป็นสายของฮวงจุ้ยอันนี้ขอเอาไว้เป็นความลับนิดหนึ่ง
หลักๆแล้วถ้าเกิดยกเว้นเรื่องการใช้เล่นน้ำว่ายน้ำเนี่ยฮวงจุ้ยก็คือคิดเหมือนกัน
ใช่จะต้องบอกว่าอย่างบ้านหลังใหญ่ๆมีพื้นที่เยอะๆฮวงจุ้ยเนี่ยคิดตั้งแต่ประตูทางเข้าแล้วสระว่ายน้ำต้องอยู่ทิศไหนของบ้านครับฮวงจุ้ยว่าด้วยเรื่องของธรรมชาติเรื่องของดินน้ำลมตามหลักฮวงจุ้ยหลักๆเนี่ยเรื่องของทิศทางของสระว่ายน้ำถ้าเอาเป็นฮวงจุ้ยธรรมชาติมาตรฐานทั่วไปสระว่ายน้ำสมควรจะอยู่ทางทิศเหนือเพราะจริงๆทิศเหนือร่มตลอดแดดน้อยอันนี้แค่คร่าวๆถ้าจะลึกมากกว่านั้นก็เดี๋ยวเรา add ไลน์คุยกัน <laughs> ก็สามารถทักข้อความของเพจได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้
ถ้าเกิดยิ่งใครสายเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยนี่เข้าทางพี่ตั๊กเลย
เข้าทางผมเลยเดี๋ยวเรามาคุยกัน